วันนี้นะครับเราก็ มากันแบบง่วงๆนะฮะก็วันนี้มากับน้าหนวดนะครับน้าหนวดบางกอกฮุกเกอร์นะครับพามาแดกแห้วที่นี่เหมือนเดิม มาดูกันว่าวันนี้จะเฟี้ยวหรือว่าจะแย่นะครับเรามาดูกัน เอ้ยไป เดินไงเนี่ย
อย่าลืมนะครับซิงกิ้งหกเซนนะฮะสามลูกปืนนะครับ นี่ฮะของดีน้ำไหลครับ หาซื้อได้ครับน้าหนวดครับ
มาแล้วนะครับกับตอนนี้จู้ดูดดื่ม
ดึงหน้าตึงครับ
น่า <laughs> โหออกออกออก โหดูไปคันครับดู action คันด้วยครับคันนี้ สุดยอดมาก
สตรีเมืองของใหญ่ครับ
เย้ คันอะไรครับเนี่ย
อ๋ออันนี้อาชิโน่ครับ
อากิโนอากิโนอะไรวะ
ม้าบินครับ
เย้ ใช้ม้าสอนสองป่ะ
ไม่ใช่ครับ ม้าทดสองไม่ใช่ผมนะครับ
อ๋อไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้สวยงามมากอันนี้สายเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ
อันนี้สาย ที อี ศูนย์จุดหก ครับ
อืมโอ้ action คันลงสวยมาก
เพิ่งเปลี่ยนมาเลย
นะฮะ ไอ้เหี้ยตากล้องไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวจะตกเพกไป โอ้โหสวยจริง
ปลาไม่ใหญ่ครับแต่น้ำแรง
อืมคาดว่าตัวนี้กี่โลได้ฮะ
น่าจะประมาณเกือบเกือบโลครับ
อืม โอ้โห action ออกดีโอ้โห
ตึงยังครับ หน้าผมตึงยังครับ
สุดอะ หน้านี้อย่างตึงเลยฮะ
หรือจะเอาแบบหน้าแบบ โปมีท่านหนึ่งครับตกปลา อะไรนะตะเพียนเหรอ สองโลโหดึงหน้าตึงนี้เลยหล่อเลยครับเพราะฉะนั้น ดึงอย่างนี้นะครับ
ไม่ขึ้นเลย ตัวนี้ไซส์สวย นี่นะครับโอ้โหไปไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหลอกแล้ว โอ้โห
ปล่อยครับปล่อยให้ออกครับ
โอ้โห
ตัวเดียวนี้เล่น นานแล้วนะ
อือหืออือหือ ถ่ายที่อะไรเนี่ยไม่เห็นเลยเลย นะ
มาแล้วมาแล้วครับเฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ย
โอ
โอ้ยเฮ้ยสวยอ่ะ
้ย โอ้โห
สีสวยมากเลย
ไซส์นี้เป็นไงครับไซส์นี้เป็นไงครับ
โอ้สุดยอดครับ
ไซส์นี้
ดึงหน้าตึงครับไซส์นี้
ดึงหน้าตึงทีครับ เงินนะเนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ยไซส์ดันสองโลนะครับ ตัวนี้ โอ้
อุ้ย
โห
อุ
ไปแล้วไปแล้ว
้ย อุ้ยลูกคัน
โอ้โหโอ้
อุ้ยเหี้ยเล่นเองชงเองเลยเหี้ย
โห เอาเอา เอา หนีบได้นะครับแต่ว่าไม่มีมือนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
รักทุเลครับ
โอ้โห
หันจะหักก็ตรงนี้ครับ
มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไปแล้วไปแล้ว
โอ้ ไป
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
เฮ
นะ
ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ ปลาแม่น้ำแม่กลองครับ โอ้ย ประมาณเกือบโลครึ่งครับ
อืม
โลสามได้ครับตัวนี้
อืม
โหสีสวยเลย
ดูสีสีสวยงาม
ไม่เคยเจอปลาสีเข้มนี้มานานแล้วนะฮะ
อืม สุขภาพแข็งแรงนะครับ ท้องเป่งเลยครับตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้
โอ้ไม่แข็งแรงได้ไงครับนี่มีนี่เกาะอยู่สองตัว
เห็บ
เห็บ
โอ้
โอ้ย
โห ตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้
ก็แรงดีครับกระชากปี๊ดเลย
อืม สุดยอดเลย
ก็คันก็ถือว่าโอเคครับอาชิโน่ กับล่อเบอร์พันสาย พี อี ศูนย์จุดหก ครับเหยื่อ J Custom นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ
อะไรนะ
เหยื่อ J Custom ครับ
เย็ดโด <laughs> นาโจ้ถูกใจสิ่งนี้
โอเค
โอ้ยสวยสวยสวยตัวนี้เป็นไงครับตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
ตัว
พอเถอะไอ้เหี้ย
นี้ตัวนี้ขออนุญาตอะไรครับ ตัวนี้ต้องขออนุญาตจริงๆนะครับขออนุญาต
ครับเก็บแดกครับ ช่วงนี้ไม่ได้กินปลานานครับเองก็โง่ๆนิดนึง
อืม อืมโอเค โอเคฝากไว้ด้วยกับเหยื่อเจคัสตอมรัวนะครับกับหมายปลากระสูบแม่กลอง เฟี้ยวๆสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้ทางที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างเลยครับสนใจตีปลากระสูบแม่กลองเดี๋ยวเราพาไปตกฮะ ไป
ไป
Yeah. Oh. Gucci gang. Oh. Yeah.
That's it right there, G-Man.
Lil Pump. Yeah. Gucci gang. Oh. Yeah.
Ooh, big, big head.